เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ หก ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาต่อกันเลยกับข้อ เก้าสิบสาม นะคะ ข้อ เก้าสิบสาม ค่ะ โจทย์ถามว่าจากภาพเนี่ย เอสโตรเจนและเทสโทสเตอโรนนะคะ จะผ่านเข้าเซลล์ทางโครงสร้างอักษรใด และโครงสร้างอักษรใดนะคะ เป็นตัวรับฮอร์โมน เอฟ เอส เอช และ แอล เอช อ่ะ แต่ละ choice นะคะก็เป็น A B C และ D และ E เนี่ยสลับกันไปเนาะ เราก็ย้อนกลับมาดูภาพในโจทย์ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าอักษรต่างๆเนี่ยมันแทนโครงสร้างใดของเยื่อหุ้มเซลล์เนาะ และโครงสร้างนั้นเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวอักษรกันเลย เริ่มกันที่ตัวอักษร A นะคะ ตัวอักษร A เนี่ยชี้ไปตรงนี้ใช่ไหม บริเวณนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าฟอสโฟลิปิด bilayer ค่ะ ฟอสโฟลิปิด bilayer นะคะ มันก็จะประกอบด้วยส่วนที่เป็นหัวนะคะ ส่วนที่เป็นหัวเนี่ยเป็นส่วนที่มีขั้ว หรือเราจะเรียกว่า polar head ซึ่งเป็นส่วนที่สามารถละลายน้ำได้เนาะ ส่วนด้านที่หันเข้าข้างในนะคะ เป็นหางสองหาง เราจะเรียกว่า non polar tail เป็นบริเวณที่ไม่มีขั้วและไม่สามารถละลายน้ำได้นะคะ โดยฟอสโฟลิปิด bilayer เนี่ยจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการไหลไปมาของเยื่อหุ้มเซลล์ ทำให้เยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยไหลไปมาได้ แล้วก็เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติความเป็น fluidity หรือว่าความเป็นของไหลของเยื่อหุ้มเซลล์นั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้คือโครงสร้างอักษร A และหน้าที่นะคะ ต่อมา มาดูอักษร B อักษร B นะคะ ก็คือตรงนี้ใช่ไหม อักษร B เนี่ย ก็คือ channel protein ค่ะ โดย channel protein นะคะ จะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการลำเลียงสารเข้าออกเซลล์นั่นเอง โดยสารที่จะลำเลียงผ่าน channel โปรตีนนะคะ ก็จะเป็นสารประเภทที่เป็นสารมีขั้วไม่สามารถละลายในไขมันได้ เพราะว่า เอ่อเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ โครงสร้างหลักเนี่ยจะเป็นฟอสโฟลิปิด bilayer ใช่ไหมอ่ะพวกนี้เป็นฟอสโฟลิปิด bilayer ซึ่งเป็นสารชีวโมเลกุลประเภทไขมัน ซึ่งมันไม่มีขั้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าต้องการนำสารที่มีขั้วเข้ามาภายในเซลล์เนี่ย มันจะไม่สามารถผ่านฟอสโฟลิปิด bilayer ได้โดยตรง มันก็จะต้องอาศัย channel โปรตีนนะคะ เป็นตัวการที่จะพาสารมีขั้วเนี่ยเข้าสู่เซลล์นั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ channel โปรตีนเนาะ ต่อมามาต่อกันที่อักษร C ค่ะ อักษร C ตรงนี้นะคะเป็นคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตนะคะ ที่มันยื่นออกมาจากฟอสโฟลิปิด bilayer เนี่ย มันจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับ การจดจำกันของเซลล์ค่ะ ทำให้เซลล์เนี่ย จดจำกันได้ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารระหว่างเซลล์ด้วย อ่ะ อักษร C นะคะ ก็คือโครงสร้างของคาร์โบไฮเดรต แล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของมัน ต่อมาอักษร D ค่ะ อักษร D เนี่ยก็เป็นส่วนของโปรตีนเหมือนกัน โดยจะเป็นโปรตีนที่มันแทรกอยู่ระหว่างฟอสโฟลิปิด bilayer นะ หรือว่าอาจจะเรียกว่า integral protein ก็ได้ ซึ่งโปรตีนเนี่ย ชนิดนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการนำสารเข้าสู่เซลล์เช่นเดียวกัน เกี่ยวข้องกับการลำเลียงสารเข้าออก โดยโปรตีนชนิดพวกนี้นะคะ มันจะมีตัวรับหรือว่า receptor เป็นการ มี receptor เอาไว้รับสารที่จำเพาะเจาะจง อ่ะ ว่าถ้ามันต้องการนำสารชนิดไหนเข้าสู่เซลล์เนี่ย มันก็จะทำให้สารชนิดนั้นนะคะ มาจับกับ receptor แล้วก็นำสารเข้าสู่เซลล์นั่นเอง อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของโครงสร้าง D นะคะ และสุดท้ายค่ะ โครงสร้างอักษร E อักษร E เนี่ยจะเป็นโครงสร้างเล็กๆที่แทรกอยู่ภายในฟอสโฟลิปิด bilayer ซึ่งก็คือโครงสร้างของคอเลสเตอรอลนั่นเอง คอเลสเตอรอลนะคะจะเกี่ยวข้องกับ การยืดหยุ่นของเซลล์ค่ะ แล้วก็ช่วยส่งเสริมคุณสมบัติความเป็น fluidity หรือว่าความเป็นของไหลของเยื่อหุ้มเซลล์ด้วย อ่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นโครงสร้างต่างๆเนอะที่แทนด้วยอักษรที่โจทย์เขากำหนดรวมถึงหน้าที่ของมันด้วย ทีนี้เราก็ย้อนกลับไปดูคำคำถามของที่เขาถามเนอะ คำถามแรกเนี่ยเขาถามว่าเอสโตรเจนกับเทสโทสเตอโรนนะคะจะผ่านเข้าเซลล์ทางโครงสร้างอักษรใด เอสโตรเจนและเทสโทสเตอโรนนะคะเป็นฮอร์โมนเพศซึ่งเป็นสเตียรอยด์ฮอร์โมน สเตียรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยจะมีโครงสร้างนะคะเป็นพวกไขมัน ไขมันเนี่ยเป็นสารที่ไม่มีขั้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นสารที่ไม่มีขั้วนะคะมันก็จะสามารถผ่านเข้าเซลล์มาโดยตรงได้เลย ผ่านฟอสโฟลิปิด bilayer ได้เลยโดยที่ไม่ต้องอาศัยโปรตีนนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งเอสโตรเจนและเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันก็จะสามารถผ่านฟอสโฟลิปิด bilayer ผ่านโครงสร้าง A เข้ามาได้เลยค่ะ อ่ะเราก็จะได้คำตอบแรกแล้วนะคะว่า เอสโตรเจนและเทสโทสเตอโรนนะคะจะผ่านเข้าเซลล์ทางโครงสร้างอักษร A นั่นเอง ต่อมาอีกคำถามหนึ่งค่ะเขาถามว่า แล้วโครงสร้างอักษรใดนะคะจะเป็นตัวรับฮอร์โมน เอฟ เอส เอช และ แอล เอช สำหรับ เอฟ เอส เอช และ แอล เอช นะคะ จะเป็นฮอร์โมน ที่ เป็นโปรตีนฮอร์โมนค่ะ เพราะฉะนั้นโปรตีนฮอร์โมนเนี่ยเป็นสารที่มีขั้วใช่ไหม มันก็จะไม่สามารถผ่านเข้าสู่ฟอสโฟลิปิด bilayer มาได้โดยตรง มันต้องอาศัยโปรตีนในการลำเลียง เอฟ เอส เอช และ แอล เอช เข้ามา อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าโปรตีนเนี่ยมันจะเป็นโปรตีนชนิดไหนนะคะ อ่ะ ซึ่งอันนี้มันเป็นความจำนิดนึง ซึ่งพี่ก็จะเฉลยเลยแล้วกันว่า เอ่อ ประเภทโปรตีนฮอร์โมนเนี่ยมันจะถูกนำเข้าสู่เซลล์นะคะ ด้วยวิธีการ มี receptor รับจำเพาะนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็ต้อง เข้าสู่เซลล์ผ่านทางโปรตีนที่เป็น receptor ก็คือโครงสร้างอักษร D นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบที่สองของเรานะคะก็คือ คำตอบที่เป็นอักษร D นั่นเอง ตอนนี้เราก็ได้คำตอบสองคำตอบครบแล้วก็คือ A และ D นะคะ มาดู choice มันก็ตรงกับ choice ข้อสอง เพราะฉะนั้นข้อเก้าสิบสามก็เลยตอบสองเนอะ สำหรับข้อนี้เนี่ย อย่างแรกเลยน้องๆต้องรู้ก่อนนะคะว่าอักษรต่างๆที่โจทย์เขากำหนดมาให้เนี่ย มันคือโครงสร้างใดและทำหน้าที่ใดนะ ถึงจะพิจารณาได้นะคะว่าสารที่เขาต้องการนำเข้าสู่เซลล์เนี่ย มันจะถูกนำเข้าสู่เซลล์ด้วยวิธีการใดผ่านโครงสร้างอักษรใดนะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำนึง